โอมลักษมีมาตา โอมลักษมีมาตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ติดตาม ทั้งลูกศิษย์ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ทางช่องทางแฟนเพจอาจารย์ออร่ามหารานี แล้วก็ช่องทางช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้ดวงโชคลาภมาแล้ว ดวงโชคลาภเน้นๆนะคะ บอกเลยว่าดวงโชคลาภมาแล้วนะคะ วิธีการเสริมดวงแก้เคล็ดทำอย่างไรให้เรามีโชคมีลาภนะคะ เรามาติดตามกันนะคะ กับคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำเดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงโชคลาภกับอาจารย์ออร่ามหารานีนะคะ เราจะมาเริ่มวันแรกเลยนะคะ มหารานีศูนย์หนึ่ง ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์มหารานีศูนย์หนึ่งกดแชร์ลงกลุ่ม ขอให้ถูกสามตัวตรง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ดวงโชคลาภของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าดวงโชคลาภท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้เดือนนี้นะคะ ระหว่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนกับวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ จะมีเพื่อนเอาเลขมาให้ จะมีคนรู้จักเอาเลขมาให้ เลขไม่ไปไหนไกล เลขใกล้ตัว เลขที่เราชอบ เลขทำบุญ กฐิน ผ้าป่านะคะ ที่เราไปทำบุญมาจะมีโอกาสที่จะได้ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของโชคลาภ ใครที่เฉียดก็จะถูก ใครที่ไม่เคยถูกเลยจะมีโอกาสที่จะมีโชค ดังนั้นไปทำบุญกฐินเนี่ยขอด้วยนะ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะคะ ลูกจะมาทำนุบำรุงพุทธศาสนา ซื้อตัวที่รัก ซื้อตัวที่ชอบนะคะ ถวายไฟ เทียนนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง เกี่ยวกับแสงสว่างจะดี ทำบ้านให้สว่างสดใส ทำหิ้งพระให้สะอาด จะมีโอกาสได้โชคลาภนะคะ สีนำโชคคือสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ แดงเขียวจะให้โชค ดังนั้นเน้นในเรื่องของแดงเขียว เลขนำโชคเดือนนี้คือ หนึ่งเก้าสามสอง นะคะ หนึ่งเก้าสามสอง ท่านที่เกิดวันอาทิตย์มหารานีศูนย์หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะใครเกิดวันจันทร์พิมพ์มหารานีศูนย์สองนะท่านที่เกิด วันจันทร์ พิมพ์มหารานีศูนย์สองให้จันทร์ด้วยนะคะกดแชร์ลงกลุ่มบอกเพื่อนด้วยนะคะใครที่เกิดวันจันทร์พิมพ์มหารานีศูนย์สอง นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์แหม ใบแรกมาก็เฉียดตลอดเลยค่ะอาจารย์ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนเฉียดแต้มเดียวเป็นสายเฉียดนะคะเป็นลูกอีเฉียด ท่านที่เกิดวันจันทร์นะเฉียดตลอดนะ อ่ะเขาบอกว่าต้องทำบุญนะเกี่ยวกับความเป็นความตายกับโลงศพ ทำบุญสวดมนต์นะคะปล่อยนกปล่อยปลานะคะช่วงนี้อยากได้โชคลาภขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภกับผู้หญิงซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงนะจะได้โชคลาภนะอายุคุณแม่เบอร์โทรศัพท์ของตนเองค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะคะพยายามทำบุญแบบที่อาจารย์บอกนะคะสิ่งที่เฉียดก็จะเริ่มได้นะคะก็จะเริ่มมีนะคะทำบุญ กับคุณแม่ตนเองด้วยให้แม่ให้พรอายุคุณแม่เบอร์โทรศัพท์คุณแม่จะให้โชค นะขอพรองค์พระพิฆเนศจะมีโอกาสได้ทั้งลาภปาก และก็ในเรื่องของโชคลาภที่ปรารถนาในเดือนพฤศจิกายนกับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยนะคะสีนำโชคคือสีชมพูแล้วก็สีแสดนะคะสีชมพูสีแสดนะเลขนำโชคคือเจ็ดสองเก้าหก เจ็ดสองเก้าหกนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์มหารานีศูนย์สองค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันอังคารใครเกิดวันอังคาร พิมพ์มหารานีศูนย์สามให้จันทร์ด้วยนะคะท่านที่เกิดวันอังคารมหารานีศูนย์สาม ท่านที่เกิดวันอังคารเลขเยอะมากเลยนะคะเวลาจะซื้อเลขเลขเยอะมากยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ สายแบบเลขเยอะอันนั้นก็ดังอันนี้ก็เด็ดโอ้ยแบบจดมาหางว่าวค่ะ บางเขาบอกว่าวันอังคารนี้ดวงแบบได้ได้นิดหน่อยได้บางทีก็เท่าเท่าทุนนะคะ แล้วรายจ่ายเยอะได้โชคลาภมาสิ่งที่จะจ่ายรอจ่อมากๆเลย นะคะท่านที่เกิดวันอังคารนะวันอังคารดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะให้โชคลาภนะคะพระแม่ลักษมีพระอุมาไหว้เทวดาที่เป็นผู้หญิงนะคะแม่ตะเคียนแม่เรือทองนะคะหรือแบบเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะจะได้จะเอาโชคลาภมาให้นะคะแล้วจะมีโอกาสได้โชคลาภไม่ใช่แค่โชคลาภเกี่ยวกับเสี่ยงโชคนะคะคุณสามีแฟนกิ๊กจะเซอร์ไพรส์เอาเงินมาให้อ้อนเขาเยอะนะจ๊ะแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าที่เกิดวันอังคารอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ขอพรทำบ่อยๆกันเลยจนกว่าจะหวยออกอ้อนเท่านั้นแล้วจะมีโอกาสได้โชคลาภ นะคะสีนำโชคคือสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะสีฟ้าชมพูเป็นสีนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารเลขนำโชคคือสองสี่หกสาม สองสี่หกสามนะคะท่านที่เกิดวันอังคารมหารานีศูนย์สามค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันพุธกลางวันมหารานีศูนย์สี่ ใครเกิดพุธกลางวันนะคะท่านที่เกิดพุธกลางวันพิมพ์มหารานีศูนย์สี่ นะคะดวงโชคลาภเดือนพฤศจิกายนกับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมด้วยนะคะต้องตามนะอย่าไปทิ้งนะคะ มาถึงใบแรกค่ะ ใบแรกพุธกลางวันเนี่ยแบบสู้มาหลายงวดแล้วนะคะอาจารย์นะคะแล้วก็แบบไปเชื่อเลขคนเยอะมากพอจะถึงเวลาอุ้ยคนนั้นโอ้อาจารย์คนนี้คนนั้นแบบเลขเยอะเหมือนกันไม่ค่อยมั่นใจในตนเองนะคะพุธกลางวันเป็นไปได้งวดที่จะถึงเนี่ยต้องเบาๆนะคะแต่อาจจะมีโชคใหญ่ประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมแต่งวดที่จะถึงเนี่ยต้องเบานะมีวิบากในเรื่องของการเงินและการงานเล่นอย่างมีสติไม่ต้องไปซื้อเยอะเพราะจะได้โชคลาภจากการงานแทนนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะถูกไหมมีโอกาสถูกถูกนิดนึง นะคะถูกนิดนึงนะถวายทำบุญเสริมดวงถวายของมีคมมีดกรรไกรนะคะแล้วขอตัดอุปสรรคและปัญหาแล้วจะมีโอกาสได้โชคลาภซื้อลอตเตอรี่จากผู้ชาย ผู้ชาย อบอวบอ้วนๆจะเอาโชคลาภมาให้นะคะแล้วเขาบอกว่าอายุของคุณพ่อหรือเบอร์โทรศัพท์คุณพ่อ ใครที่คุณพ่อคุณพ่อเสียแล้วเอาอายุคุณพ่อมาตีเลขนะคะพศเกิดวันท่านเสียอายุท่านเสียจะมีโอกาสได้นะคะผู้ชายจะให้โชคลาภนะคะสีนำโชคคือสีม่วงแล้วก็สีดำ ม่วงดำเป็นสีนำโชคของท่านที่เกิดพุธกลางวันนะคะเลขนำโชคคือสองหนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งศูนย์ห้านะคะท่านที่เกิดพุธกลางวันมหารานีศูนย์สี่ค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดพุธกลางคืนมหารานีศูนย์ห้า ใครเกิดพุธกลางคืนพิมพ์มหารานีศูนย์ห้ากดแชร์ให้จันด้วยนะคะกดแชร์ลงกลุ่มให้จันด้วยท่านที่เกิดพุธกลางคืน มหารานีศูนย์ห้า นะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะใบแรกมาก็แบบ โอ้ยติดขัดมากค่ะอาจารย์ไม่รู้ติดขัดอะไร ซื้อไม่เคยถูกเลยค่ะอาจารย์นะคะซื้อลอตเตอรี่ก็แบบเออแบบเฉียดรางวัลที่ห้ารางวัลที่ที่สี่ นะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยต้องพยายามนั่ง ปฏิบัติธรรมนะคะทำบุญแล้วขอขมากรรมในสิ่งที่แบบติดสินบาทค่าสินบนนะคะจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีพยายามขอขมากรรมนะคะเลขดังเลขเด็ดเลขอุบัติเหตุในทีวีเนี่ย จะเอาโชคลาภมาให้ นะคะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆด้วยนะใครที่แบบดวงค่อนข้างที่จะดีใครที่กตัญญูแล้วมีบุญอยู่แล้วงวดที่จะถึงมีโอกาสรับรางวัลใหญ่แต่ต้องพยายามนะ บางท่านที่เกิดพุธกลางคืนชอบไปแบบบนบานไปท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ก่อนสิแล้วก็ติดกรรมทางวาจาต้องไปพยายามขอขมากรรมนะคะ ขอพรองค์พระพิฆเนศขอพรพระศิวลีพระสังกัจจายจะได้โชคลาภนะคะแล้วอาจารย์จะบอกว่าซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงผิวขาวนะคะจะมีโอกาสได้สีนำโชคคือสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง สีฟ้าเหลืองนำโชคนะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนเลขมงคลนำโชคสองเก้าหนึ่งแปด สองเก้าหนึ่งแปดนะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนมหารานีศูนย์ห้าค่ะต่อไปวันพฤหัสบดี มหารานีศูนย์หก ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมหารานีศูนย์หก นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีอ้าวใครที่บูชาไอ้ไข่อยู่แล้วเด็ก จะเอาโชคลาภมาให้กุมารที่เลี้ยงอยู่โอ้โหภาพเด็กล้วนๆแล้วในยะหนึ่งท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีใครที่เคยทำแท้งมีวิบากกรรมบอก ให้เขาไปทำแท้งนะคะให้เงินยืมขอขมากรรมด้วย ท่านคิดสังวรเลยว่าท่านไม่มีโชคลาภไม่ถูกหวย ซื้อแล้วเฉียดท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะมีวิบากกับตรงนี้ดังนั้นพยายามปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานถวายผ้าไตรหรือแบบขอขมากรรมนะคะ ด้วยแต่ถ้าใครที่ไม่มีวิบากตรงนี้บอกเลยจะมีโชคลาภจากกุมารทองเด็กให้ลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้เด็กหยิบลอตเตอรี่เด็กในบ้านจะเอาโชคลาภมาให้เป็นไพ่เด็กล้วนๆกุมารทองให้โชค ใครบูชาไอ้ไข่อยู่แล้วขอพรไอ้ไข่จะมีโอกาสได้นะคะทำบุญเสริมดวงกับเด็กมูลนิธิเด็กให้เงินเด็กซื้อของช่วยเด็กที่มาขายของให้คุณทำเลยคุณจะมีโชคลาภใหญ่แน่นอนสีนำโชคคือสีเขียวและสีชมพูท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเด็กล้วนๆน่ะไม่ต้องไปตีโจทย์อะไรเยอะนะใครที่ทำมีกรรมกับทำแท้งก็ให้ทำบุญ แก้ไขปมตรงนั้นไปใครที่ไม่มีเนี่ยลุยเลยทำบุญเกี่ยวกับเด็กมูลนิธิเด็กใครมีลูกให้ลูกหยิบลอตเตอรี่ให้มีโอกาสที่ได้สูงมากซื้อลอตเตอรี่กับคนที่มีอายุน้อยๆอ่ะกับเด็กขั้นจะได้นะคะสีนำโชคชมพูกับเขียวนะคะเลขมงคลนำโชคห้าสี่หกศูนย์ ห้าสี่หกศูนย์นะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมหารานีศูนย์หกค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันศุกร์มหารานีศูนย์เจ็ดนะคะท่านได้เกิดวันศุกร์พิมพ์มหารานีศูนย์เจ็ดแล้วกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์มาแล้ววันศุกร์จะมีโอกาสได้จากทะเบียนรถยนต์นะคะ แล้วช่วงนี้เรามัดระวังทุกขลาภรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นแล้วเราเสียเงินรถคนอื่นมาชนเรานะคะใครที่เสียเงินไปกับเรื่องของการซ่อมรถซ่อมลาถือว่าสะเดาะเคราะห์นะเป็นทุกขลาภการเดินทางจะได้โชคลาภเลข ซี เอ็ม ซี จะให้โชคนะคะจะมีโอกาสได้โชคลาภค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะจะมีโอกาส ฝันแม่นด้วยเจ้าที่เจ้าทางนะช่วงนี้หมั่นทำบุญนะในเรื่องของทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิทำบุญโรงศพนะคะอุทิศให้เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเราแล้วฝันจะแม่นจะได้โชคลาภนะผู้ชายผิวขาวสูงจะเอาโชคลาภมาให้ซื้อลอตเตอรี่กับผู้ผู้ชายสูงขาวนะจะมีโอกาสได้ สีมงคลนำโชคคือสีน้ำตาลสีเทา สีน้ำตาลสีเทานะคะเลขมงคลนำโชคสามสองศูนย์ห้า สามสองศูนย์ห้านะคะท่านที่เกิดวันศุกร์มหารานีศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันเสาร์ ใครเกิดวันเสาร์พิมพ์มหารานีศูนย์แปดนะคะท่านที่เกิด วันเสาร์ พิมพ์มหารานีศูนย์แปดนะคะดวงโชคลาภนะ วันเสาร์นะดวงโชคลาภจะได้จากบริวารจะได้จากเพื่อนนะคะ อ่าดวงการงานก็ค่อนข้างที่จะมีโชคลาภด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันเสาร์เลขที่บ้านเลขที่คอนโดนะคะพยายามดูแลก๊อกน้ำกระจก ให้สว่างไสว บ้าน หิ้งพระต้องสว่างนะคะทำบุญเกี่ยวข้องกับการใส่บาตรตอนเช้านะใส่บาตรด้วยผลไม้ที่เป็นมงคลส้มจะได้ส้มหล่นกล้วยนะก็จะได้โชคลาภแบบกล้วยกล้วยนะคะแล้วในเดือนนี้หาเวลาไปปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือหรือพยายามกินมังสวิรัติด้วยนะคะเพื่อเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการเสริมดวงให้ตนเองนะคะแล้วเขาบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยต้องมีสติด้วยนะคะต้องมีสตินะ วันที่เลขออกห้ามโมโหจะมีโอกาสได้ จะมีโอกาสได้โชคลาภคนแก่จะให้โชคนะคะทำบุญกับคนแก่ซื้อลอตเตอรี่กับคนแก่ นะคะ เลขที่บ้านตายายให้เราไหว้หมากพลูด้วยนะคะจะมีโอกาสได้จะมีโอกาสได้โชคลาภเป็นทุกขลาภเหมือนกันใครที่แบบอยู่ดีเสียเงินอยู่ดีเจ็บป่วยเดี๋ยวจะได้โชคลาภนะคะอย่าลืมนะ ซื้อเลขที่บ้านติดไว้สีมงคลนำโชคคือสีม่วงกับสีดำ จะได้จะให้โชคลาภท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะเลขมงคลนำโชคหนึ่งห้าสอง เจ็ด หนึ่งห้าสองเจ็ดนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์มหารานีศูนย์แปดค่ะ จบไปแล้วนะคะดวงโชคลาภของคนเกิดทั้งเจ็ดวันประจำพฤศจิกายน กับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ที่น่ารักผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะจับเงินแสนเงินล้านปลดหนี้ปลดสินแล้วพบกันใหม่ดวงโชคลาภกับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้อาจารย์ออร่ามหารานี ขอกล่าวคำว่าเฮงปังร่ำรวยสวัสดีค่ะ
โอมเจลักษมี